สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sading Film ค่ะ คลิปนี้จะมาสปอยหนังสืบสวนกับเรื่อง Basic รุกฆาตปฏิบัติการลวงโลกเป็นหนังปี สองพันสาม กำกับโดยจอห์นแม็กเทียแนน เป็นเรื่องราวการสืบสวนคดีที่เกิดขึ้นในระหว่างการฝึกทหารของกองทัพสหรัฐ ในประเทศปานามาที่มีหัวหน้าหน่วยฝึกก็คือจ่าเวสที่รับบทโดยซามูเอล แอล แจ็กสัน ได้พาเหล่าทหารไปฝึกรบท่ามกลางพายุเฮอริเคนที่โหมกระหน่ำ โดยไม่สนใจคำเตือนเรื่องพายุเลย แต่ภารกิจครั้งนี้เกิดการผิดพลาดขึ้น และเหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคน การสืบสวนหาสาเหตุจึงได้เริ่มขึ้น แต่หนึ่งในผู้รอดชีวิตขอคุยกับทหารที่มาจากหน่วยอื่นเท่านั้น ทำให้ทอมฮาร์ดี้ที่รับบทโดยจอห์น ทราโวลตา อดีตทหารที่ไปเป็นปปสถูกเรียกให้เข้ามาช่วยไขคดี เราว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงเลยนะคะ ที่ใครดูก็ต้องคิดตามหนังให้ทัน ไม่งั้นก็ต้องดูซ้ำเหมือนเราค่ะ เพราะตัวละครแต่ละคนต่างกลบเกลื่อนเรื่องของตัวเองจนไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงอะค่ะ ก่อนไปฟังเราสปอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เราขอเริ่มเรื่องหนังที่จ่าเวสนะคะ จ่าเวสเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยฝึกทหารของกองทัพสหรัฐในประเทศปานามา เขาได้เพิกเฉยต่อคำเตือนเรื่องพายุเฮอริเคนที่เข้าโหมกระหน่ำ แต่จ่ากลับพาทหารฝึกหัดจำนวนหกคนก็คือ ดันบาร์ แคนดอน มูลเลอร์ ไพ นัวเนียส และคาสโตขึ้นเฮลิคอปเตอร์เข้าป่าไปฝึกการรบ และจุดรวมพลก็คือบังเกอร์ที่ห่างจากจุดลงจอด สอง กิโล แต่ดันเกิดเรื่องผิดปกติขึ้น เมื่อทหารกลุ่มนี้ที่มีจ่าเวสเป็นผู้นำออกฝึกขาดการติดต่อกับกองทัพเป็นเวลาหลายชั่วโมง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่จะขาดการติดต่อบ้าง ยิ่งท่ามกลางพายุด้วยแล้ว ยิ่งเป็นอุปสรรคในการติดต่อเข้าไปใหญ่ แต่เมื่อเฮลิคอปเตอร์ออกตามหาที่มีผู้พันสไตล์นั่งมาด้วย กลับพบว่าทหารเหล่านั้นยิงต่อสู้กันเอง และดันบาร์ได้ยิงมูลเลอร์ตายต่อหน้าต่อตาผู้พันสไตล์ ส่วนจ่าเวสและทหารฝึกหัดอีกสามคนนั้นไม่พบร่องรอยแม้กระทั่งศพ ที่ใครๆต่างคิดว่าพายุคงหอบศพหายไปไหนต่อไหนแล้ว และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคนก็คือ แคนดอนลูกชายท่านนายพลที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส และดันบาร์ที่เป็นคนยิงมูลเลอร์และแบกแคนดอนออกมาจากป่า สไตล์จึงได้ให้ผู้กองออสบอร์นมาสืบเรื่องที่เกิดขึ้น ออสบอร์นเริ่มสืบสวนดันบาร์ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก่อน แต่ดันบาร์กลับไม่ยอมพูดพร้อมกับส่งกระดาษที่มีใจความว่าเขาจะคุยกับทหารที่มาจากหน่วยอื่นเท่านั้น เพราะเขาไม่ไว้ใจคนที่นี่ และลงท้ายด้วยเลขแปด ทำให้สไตล์นึกถึงทอมฮาร์ดี้ อดีตทหารที่ลาออกไปเป็นปปส ซึ่งออสบอร์นไม่สบายใจที่จะให้คนที่ลาออกจากทหารไปแล้ว และกำลังถูกสอบสวนเกี่ยวกับการรับสินบนจากนักค้ายา เข้ามาร่วมการสืบสวนคดีภายในกองทัพ แต่ออสบอร์นก็ฝืนคำสั่งผู้บังคับบัญชาไม่ได้ และการที่สไตล์เรียกใช้ฮาร์ดี้ เนื่องจากสไตล์กับฮาร์ดี้เป็นเพื่อนทหารที่ฝึกมาด้วยกัน ทำให้เขารู้ฝีมือในการสืบสวนของฮาร์ดี้ดี และสไตร์ก็ได้เล่าเรื่องที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับหน่วยที่แปดให้ฮาร์ดี้ฟังว่าเป็นทหารกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าคอยทำงานลับๆทำตัวหลบๆซ่อนๆที่หนีทัพเข้าไปอยู่ในโลกของยาเสพติดและด้วยทักษะของทหารกลุ่มนี้สามารถแข่งกับคู่ค้าได้สบายๆทำให้นักค้ายากลัวกลุ่มนี้มากซึ่งว่ากันว่าจ่าเวสเป็นคนฝึกพวกนี้มาและเลขแปดที่ดันบาเขียนในกระดาษก็ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงหน่วยที่แปดไหมทำให้สไตร์ต้องการคนที่รู้จักและไว้ใจได้มาสืบเรื่องที่เกิดขึ้นภายในเวลาหกชั่วโมงก่อนที่คนจากวอชิงตันจะลงมาและกลายเป็นเรื่องใหญ่ฮาร์ดี้จึงเริ่มการสอบปากคำดันบาด้วยการพูดคุยให้รู้สึกผ่อนคลายและให้เกิดความไว้ใจในตัวเขาซึ่งตอนแรกดันบาก็ไม่ยอมพูดแต่พอรู้ว่าฮาร์ดี้เคยเป็นทหารและมีครูฝึกคนเดียวกันก็คือจ่าเวสดันบาจึงยอมเล่าบางอย่างให้ฮาร์ดี้ฟังซึ่งก็คือนิสัยและเรื่องระหว่างการฝึกมหาโหดของจ่าเวสที่เหล่าทหารที่เคยฝึกกับจ่าเวสมาแล้วจะรู้ดีว่าจ่าเป็นพวกกวนโอ๊ยและรักความสมบูรณ์แบบถ้าจ่าไม่ชอบขี้หน้าทหารคนไหนทหารคนนั้นก็จะโดนจ่ากัดไม่ปล่อยกันเลยทีเดียวซึ่งไพชายผิวดำก็คือทหารคนนั้นจ่าเวสจะคอยหาเรื่องไพระหว่างการฝึกอยู่เรื่อยๆและในวันที่เกิดเรื่องหลังจากที่ทุกคนฝึกหนักในป่ามาทั้งวันพอกลับถึงฐานจ่าเวสก็เลือกทหารกลุ่มหนึ่งจำนวนหกคนกลับเข้าป่าไปฝึกท่ามกลางพายุอีกครั้งโดยไม่ได้พักซึ่งทหารที่จ่าเลือกก็คือดันบา แคนดอน มูลเลอร์ ไพนัวเนียส และคัตโต และดันบาก็ขอหยุดการเล่าไว้เท่านั้นในเมื่อดันบาไม่ยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นฮาร์ดี้และออสบอร์นก็ยังมีอีกคนให้สืบทั้งสองไปหาแคนดอนที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทหารซึ่งสภาพของแคนดอนตอนนี้ก็เหมือนพวกติดยามากกว่าในตอนแรกแคนดอนเฉยๆไม่ยอมบอกอะไรเพราะเขาไม่รู้ว่าดันบาเล่าอะไรไปบ้างแล้วแต่สุดท้ายก็ยอมเล่าตั้งแต่แรกว่าตัวแคนดอนนั้นเป็นพวกรักร่วมเพศและด้วยเหตุนี้พ่อที่เป็นนายพลของกองทัพนั้นรับไม่ได้ถ้าจะมีเรื่องอื้อฉาวพ่อจึงส่งตัวแคนดอนให้มาอยู่หน่วยของผู้พันสไตร์ที่มีจ่าเวสเป็นครูฝึกเพื่อไม่ให้มีเรื่องอื้อฉาวก็เท่านั้นเองแต่จ่าเวสดันเป็นพวกเกียรติรักร่วมเพศซะงั้นทำให้ในวันที่เกิดเรื่องจ่าเวสได้แบ่งทหารออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มละสองคนก็คือดันบาคู่กับมูลเลอร์ไพคู่กับนัวเนียสและแคนดอนคู่กับคาสโตแต่แคนดอนดันเห็นสายตาที่ไม่เป็นมิตรของจ่ามองมาที่เขาและด้วยนิสัยของจ่าทำให้แคนดอนคิดว่าจ่าจงใจให้คาสโตที่ไม่ชอบหน้าแคนดอนตั้งแต่แรกที่เจอมาคู่กับเขานั่นก็เพราะจ่าจ้างคาสโตให้มาฆ่าเขาแล้วทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุนั่นเองทำให้แคนดอนหวาดระแวงจ่าเวสถึงขนาดว่าจ่าโผล่มาเมื่อไหร่ก็จะยิงใส่ทันทีแต่จู่ๆก็มีเสียงระเบิดตูมใหญ่ทำให้ทั้งสองตามไปดูที่ต้นเสียงและพบว่าจ่าโดนระเบิดตายแล้วโดยไม่รู้ว่าใครฆ่าและคนที่มาดูศพมีเพียงสามคนก็คือนัวเนียสคาโตและแคนดอนทำให้ต้องยกเลิกภารกิจก่อนแล้วกลับไปรวมตัวกันที่จุดนัดพบก็คือบังเกอร์ภายในบังเกอร์มีดันบาและมูลเลอร์ที่มาถึงก่อนเพื่อนทั้งหมดเกิดการโต้เถียงกันเรื่องที่จ่าเวสตายและคนที่ถูกสงสัยก่อนใครก็คือนัวเนียสที่พลัดหลงกับไพพอถามหาไพว่าหายไปตอนไหน ก่อนหรือหลังระเบิด นัวเนียสกลับอารมณ์เสียที่ทุกคนคิดว่าเธอเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แล้วไพก็เข้ามาในบังเกอร์เป็นคนสุดท้าย และยอมรับกับทุกคนว่าเขาเป็นคนฆ่าจ่าเวสเอง ซึ่งไพคิดว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับเขา แต่เปล่าเลยมูลเลอร์เข้าล็อกตัวไพหลังจากที่ไพถูกจับมัด ไพเรียกแคนดอนมาคุยเพื่อให้คอยตามเขาที่จะกำจัดมูลเลอร์กับนัวเนียส แล้วโยนความผิดให้ทั้งสองเป็นคนฆ่าจ่าเวส ซึ่งแคนดอนไม่เอาด้วย แต่กลางดึกคืนนั้นแคนดอนได้เห็นไพกับดันบาคุยกัน จากนั้นดันบาก็หันไปยิงมูลเลอร์ แต่มูลเลอร์ดันรู้ตัวซะก่อน ทำให้คัสโตโดนลูกหลง แล้วก็เกิดการยิงกันวุ่นวายภายในบังเกอร์ ตัวแคนดอนโดนยิงแล้วสลบไปทันทีพอรู้สึกตัวอีกที ดันบาก็แบกเขาไว้ที่บ่าพร้อมกับยิงสู้กับมูลเลอร์ไปด้วย และแคนดอนคิดว่าที่ดันบาช่วยเขาก็เพราะอยากให้มีคนกลบเกลื่อนเรื่องให้ จากนั้นฮาร์ดี้กับออสบอร์นก็ย้อนไปหาดันบาอีกครั้ง เนื่องจากสไตร์ต้องการคำสารภาพจากดันบาว่าเป็นคนฆ่าเพื่อนทหาร ฮาร์ดี้จึงแกล้งพูดว่าแคนดอนสารภาพอะไรออกมาบ้าง ซึ่งดันบาก็แย้งว่าเรื่องที่แคนดอนเล่านั้นโกหก แต่ฮาร์ดี้ก็ข่มขู่อีกว่าในเมื่อดันบาไม่ยอมเล่า ฮาร์ดี้เองก็ต้องเชื่อคนที่พูดมากกว่า จนดันบายอมเล่าเรื่องที่แคนดอนไม่ได้บอกและเรื่องที่แตกต่างกันให้ฮาร์ดี้และออสบอร์นฟังว่า มูลเลอร์ทำธุรกิจค้ายาที่รับมาจากโรงพยาบาล เป็นยาเสพติดที่ทำให้สามารถทนการฝึกของจ่าเวสได้ และในวันที่เกิดเรื่องนั้นตัวเขาคู่กับนัวเนียส ไพคู่กับมูลเลอร์ และแคนดอนคู่กับคาสโต ส่วนจ่านั้นตายเพราะโดนยิงไม่ใช่โดนระเบิดตาย และคนที่ไม่ได้ไปดูศพมีสองคนก็คือไพกับมูลเลอร์ พอกลับไปที่บังเกอร์ก็เห็นมูลเลอร์ถอดเสื้อผิงไฟอยู่ก่อนแล้ว เพื่อนๆต่างสงสัยกันว่ามูลเลอร์จะเป็นคนฆ่าจ่าเวส เพราะเขาไม่ได้ไปดูศพหลังสิ้นเสียงระเบิด แต่มูลเลอร์นั้นยังมีระเบิดอยู่ทำให้เพื่อนๆสงสัยไพที่เข้าบังเกอร์มาเป็นคนสุดท้าย พอเปิดกระเป๋าไพดูก็มีระเบิดหายไปจริงทำให้ไพโดนจับมัดไว้ คืนนั้นไพได้ขอร้องดันบาให้ช่วยปล่อยเขา ถึงไพกับจ่าเวสจะมีปัญหากันแต่ไพก็ไม่มีทางที่จะฆ่าจ่าได้ลงไพบอกว่าเป็นฝีมือของมูลเลอร์แน่ๆ เพราะเขาพลัดหลงกับมูลเลอร์ก่อนที่จะมีการระเบิด ซึ่งมูลเลอร์ฆ่าจ่าเวสก็เพราะจ่ารู้เรื่องที่มูลเลอร์ค้ายาและกำลังจะรายงานต่อเบื้องบน ตรงนี้ไพยืนยันได้ เพราะไพคือหนึ่งในคนที่ซื้อยาจากมูลเลอร์เพื่อให้ทนต่อการฝึกหนักของจ่าเวสได้ ทำให้มูลเลอร์ใช้การฝึกครั้งนี้ชิงฆ่าจ่าเวสตายก่อนในระยะเผาขน เป็นเหตุให้ตอนที่เข้ามาในบังเกอร์ มูลเลอร์จึงไม่ได้ใส่เสื้อเพราะน่าจะมีเลือดของจ่ากระเซ็นติดอยู่ และที่ไพไม่มีระเบิดก็เพราะมูลเลอร์เอาไป เนื่องจากไพยอมรับกับดันบาว่า เขาไม่ได้ตรวจกระเป๋าก่อนออกมาฝึกเลย และยิ่งไพมีปัญหากับจ่าเวสมาตลอด ก็มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้คนอื่นๆเชื่อว่าไพฆ่าจ่าเวส สุดท้ายดันบายอมเชื่อไพแล้วจะแก้มัดให้ แต่มูลเลอร์ดันตื่นมาเห็นเสียก่อน พอไพพยายามจะแฉเรื่องของมูลเลอร์ มูลเลอร์ก็เปิดฉากยิงไพตายทันที จากนั้นต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันและเริ่มยิงใส่กันวุ่นวายภายในบังเกอร์ ขณะที่ดันบายอมเขียนคำสารภาพเพื่อให้พ้นข้อหา เขาให้ฮาร์ดี้กับออสบอร์นดูหลักฐานนั่นก็คือยาเสพติดที่มูลเลอร์ขายให้ไพ และบอกว่าหมอวิลเมอร์เป็นคนส่งยาในโรงพยาบาลทำให้ฮาร์ดี้กับออสบอร์นตามไปจับวิลเมอร์ที่เป็นทั้งเพื่อนของฮาร์ดี้และอดีตแฟนของออสบอร์นพอจับได้วิลเมอร์สารภาพว่าเขาดูออกว่าใครเล่นยานั่นก็คือมูลเลอร์กับแคนดอนและวิลเมอร์ก็เสนอให้ทั้งสองมาทำธุรกิจกับเขาโดยการรับยาไปปล่อยให้เขาส่วนเรื่องการตรวจสารเสพติดในร่างกายภายในกองทัพยังไงก็ไม่มีปัญหาเพราะวิลเมอร์ก็คือคนที่ตรวจอยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องง่ายที่จะปกปิดแต่ออสบอร์นก็ยังติดใจเรื่องแคนดอนอยู่ทั้งๆที่สไตล์ห้ามไม่ให้ยุ่งกับแคนดอนแล้วเพราะแค่คำสารภาพของดันบาร์กับวิลเมอร์ก็เพียงพอที่สไตล์จะไม่เดือดร้อนแล้วแต่ออสบอร์นดันไม่ฟังคำสั่งและสืบเรื่องแคนดอนต่อตอนนี้ออสบอร์นพอจะจับทางได้ว่าดันบาร์กับแคนดอนเตรียมเรื่องกันมาก่อนเพื่อถ่วงเวลาให้แคนดอนได้ย้ายออกจากโรงพยาบาลระหว่างที่ออสบอร์นสอบปากคำแคนดอนอยู่นั้นจู่ๆแคนดอนก็กระอักเลือดตายทำให้สไตล์ปลดออสบอร์นออกจากหน้าที่ทันทีถึงเธอจะถูกปลดแล้วแต่ก็ยังมีเรื่องที่สงสัยอยู่ก็คือก่อนที่แคนดอนจะตายเขาเขียนเลขแปดบนมือของออสบอร์นซึ่งเธอจำได้ว่าดันบาร์ก็เขียนไว้ท้ายกระดาษเหมือนกันฮาร์ดี้จึงยอมเล่าเรื่องหน่วยที่แปดให้ออสบอร์นฟังก่อนที่วิลเมอร์จะขึ้นเครื่องบินเพื่อส่งตัวไปรับโทษวิลเมอร์คิดว่าเขาคงได้ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันกับไพแน่ๆทำให้ฮาร์ดี้กับออสบอร์นรู้ว่าดันบาร์ที่คุยด้วยมาตลอดก็คือไพซึ่งเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็คือจ่าเวสรู้เรื่องปฏิบัติการการส่งโคเคนก่อนหน้าหนึ่งอาทิตย์โดยวิลเมอร์จะยัดโคเคนใส่ในกล่องแฟ้มหรือไม่ก็ศพกลับอเมริกาโดยการแฝงไปกับเสบียงของกองทัพพอจ่าเวสรู้และกำลังจะไปรายงานสไตล์แคนดอนกับมุลเลอร์ก็เลยฆ่าจ่าปิดปากแต่จ่าก็ไม่ยอมให้ฆ่าง่ายๆจ่าฆ่าทุกคนที่คิดจะฆ่าเขาจนสุดท้ายจ่าก็ถูกยิงตายซึ่งไพรู้ดีว่าถ้าจ่าเวสตายเขาจะกลายเป็นแพะที่ฆ่าจ่าเวสทันทีทำให้เขาสลับป้ายชื่อของดันบาร์ที่เป็นชายผิวดำมาใส่แล้วมุลเลอร์ก็ตามไล่ยิงไพที่แบกแคนดอนออกจากป่าและการที่แคนดอนต้องทำตามไพก็เพราะเขาขู่จะแฉเรื่องที่แคนดอนค้ายาพอไพเล่าจบก็บอกตำแหน่งสินค้าให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูฮาร์ดี้ตามสไตล์มาเคลียร์ข้อสงสัยเรื่องที่จ่าเวสรู้เรื่องการส่งโคเคนแต่กลับไม่รายงานให้สไตล์ทราบทันทีได้ไงซึ่งฮาร์ดี้คิดว่าสไตล์ก็คือหุ้นส่วนของวิลเมอร์ที่ร่วมกันค้าโคเคนพอจ่ารู้เรื่องการส่งโคเคนแล้วมารายงานให้สไตล์ทราบสไตล์เลยให้มุลเลอร์และแคนดอนไปฆ่าจ่าเวสปิดปากจากนั้นก็วางยาพิษแคนดอนฮาร์ดี้จึงจะรายงานเรื่องของสไตล์สไตล์เลยงัดไม้เด็ดโดยการเสนอเงินซึ่งสไตล์จงใจเรียกใช้ฮาร์ดี้แต่แรกก็เพราะว่าเกิดมีเรื่องอะไรที่ไม่เป็นไปตามคาดสไตล์จะได้เอาเงินยัดให้หลุดทุกข้อหาที่ดูแล้วว่าฮาร์ดี้นั้นน่าจะรับเงินจากเขาง่ายๆจากที่ฮาร์ดี้มีคดีติดตัวอยู่แต่ผิดคาดฮาร์ดี้ไม่เล่นด้วยทำให้สไตล์จะฆ่าเขาทิ้งแต่ออสบอร์นสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติจึงได้ชิงฆ่าสไตล์ก่อนหลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลายแล้วฮาร์ดี้กับออสบอร์นต่างล่ำลากันแต่ออสบอร์นก็ยังติดใจกับประโยคที่ว่าที่เราต้องทำก็แค่เล่าเรื่องให้ตรงกัน ซึ่งเธอได้ยินมาตลอดการสืบสวนและฮาร์ดี้ก็ยังมาพูดซ้ำอีกก่อนลา ออสบอร์นเลยสะกดรอยตามฮาร์ดี้ทำให้ออสบอร์นเห็นรถของฮาร์ดี้แอบไปรับไพระหว่างทาง พอตามไปเรื่อยๆ ออสบอร์นก็เจอรังลับของหน่วยที่ แปด ที่นั่นจ่าเวสยังไม่ตาย ส่วนทหารฝึกหัดอีก สาม คนก็คือนัวเนียส คาสโต และดันบาชายผิวดำก็ยังมีชีวิตอยู่ และคนที่อยู่ในที่นี้ก็เป็นเหมือนผีที่ไม่มีชื่อไม่มีตัวตน ชื่อที่ใช้ก็เป็นชื่อปลอมหมดตอนนี้เองที่ทุกอย่างเฉลยว่าทหารในหน่วยที่ แปด จะต้องตายก่อน อย่างเช่นดันบา ไพ นัวเนียส และคัตโตก็ล้วนเป็นชื่อปลอม จ่าเวสเฉลยให้ออสบอร์นฟังอีกว่าการฝึกในป่าท่ามกลางพายุนั้นเป็นแผนของฮาร์ดี้ ที่รู้ว่าสไตจะส่งคนมาฆ่าจ่าเวส ฮาร์ดี้เลยใช้ประโยชน์จากตรงนั้น ช่วยจัดฉากให้จ่าตายกลายเป็นผีในหน่วยที่ แปด พร้อมกับกวาดล้างพวกค้ายาในกองทัพไปด้วย และการที่ออสบอร์นตามรอยหน่วยที่ แปด เจอก็เหมือนเป็นการทดสอบว่าเธอมีคุณสมบัติพอที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในหน่วยที่ แปด ไหม โดยการคัดกรองเบื้องต้นของผู้พันฮาร์ดี้ จบหนัง Basic ค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย